ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่ามันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ
ทราบว่าทางทหารและพี่น้องประชาชนนะครับมาตั้งโรงครัวที่หน้าวัดสร้อยทอง
ครับ
โดยมีพระคุณเจ้าหลวงตาเชานี่เป็นประธานด้วย ทางช่อง13ก็เลยประกาศทางโทรทัศน์ บอกว่าใครก็ตามที่จะบริจาคเงิน เพื่อมาซื้อยาแก้น้ำกัดเท้าให้ทหาร
ครับ
ก็ช่วยกันสมทบบริจาคคนละเล็กน้อย
อืม
ที่ผ่านมาก็บริจาค 4-5 ครั้งแล้ว
ครับ
แต่บางครั้งทางโรงครัวก็แปรสภาพเงินซื้อน้ำยาแก้น้ำกัดเท้านี่ไปเป็นอาหารก็มี
ครับ
นะครับวันนี้แกเป็นตัวอย่างผมในนาม13สยามไทยและในนามตัวแทนประชาชนที่ ผู้มีจิตศรัทธามามอบให้ท่านรองผู้การกรม
ครับ
นะครับขอให้ท่านมีกำลังใจ และปฏิบัติภารกิจให้ รุ่ล่วงที่สำคัญก็น้ำกัดเท้านี่ต้องรักษาให้หายเสีย
ครับ
นะครับให้กำลังใจครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณท่านมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณทาง บริษัทอะไรนะฮะ13
สถานีโทรทัศน์ต้อง13สยามไทยแต่
ทัศ 3 นะครับ
ต้องขอบคุณประชาชนท่าน
ครับ
พ่อยาประชาชน
ครับนะครับ ก็ขอบคุณแทน กำลังพลของหน่วยทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะหนักหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันก็มีแรงในการที่จะปฏิบัติงาน เพราะว่าได้กำลังใจจากประชาชนทุกคนที่ช่วยกัน
ครับ
นะครับ ขอยืนยันว่าไม่ท้อนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลประชาชนอย่างเต็มความสามารถของหน่วยนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านมากครับ
ให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ภารกิจครั้งนี้ทราบว่ายาวนาน เป็นจำนวนหลายเดือนแล้ว
ครับ
กำลังใจของทหารยังคง
เต็มที่เต็มร้อยครับ
แน่วแน่อยู่นะครับครับ สมกับคำขวัญที่ว่าเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์
ศาสตร์กษัตริย์และประชาชนครับ
ครับ ในส่วนที่อุปสรรคที่ทางทหารต้องการที่จะให้ประชาชน ร่วมมือในการทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จนะครับ
อุปสรรคคงไม่มีนะครับก็เพียงแต่ว่าขอให้เราในคนไทยด้วยกันร่วมมือร่วมใจแล้วก็ร่วมแรงกัน
ครับผม อืม ครับ ครับ
นะครับเพื่อผ่านตรงนี้ไปได้เพราะว่าถามว่า ทหารทุกคนเนี่ยก็เหมือนกับลูกเหมือนหลานพี่ๆน้องๆของประชาชนทุกคนที่มานะครับถึงแม้ภารกิจของหน่วยเนี่ยอย่างของกรมทหารม้าที่5รักษาพระองค์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ปฏิบัติมาตั้งแต่เดือนกันยายนที่อยุธยาแล้วก็พอเดือนตั้งแต่27 ตุลาก็เคลื่อนย้ายเข้ามาที่นี่
ครับ
ก็ยังได้รับการต้อนรับหรือการดูแลจากพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคที่ผมแทบว่าจะไม่มีก็คงจะมี เรื่องเล็กน้อยนะครับเรื่องปกติของทหารนะครับไม่มีอะไร
ครับ อืม
ก็เรื่องพวกน้ำกัดเท้าอะไรมันเรื่องปกติที่มันจะต้องใช้ยาใช้อะไรเพราะว่ามันตรากตามอยู่ในสิ่งที่ในน้ำเป็นเวลานาน
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้หลายฝ่ายก็ไปสนใจในเรื่องอื่น สนใจประเด็นทางการเมืองแต่ทหารยังยืนยันแน่วแน่ว่าจะทำภารกิจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมจนสำเร็จเป้าหมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง
ไหนสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
พันเอกหญิงชฎาสาครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่นี่
วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่พวกเราทำงานกันมาหลายวันในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยประสบผลสำเร็จมาได้ในระดับพอสมควร
ครับ ครับ ครับ
ที่ว่าประสบผลสำเร็จก็ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราสามารถปลูกจิตสำนึกเพื่อนๆ โดยเฉพาะใน
อืม
Facebook กันนะคะให้มาร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ร่วมมือกันระหว่างทหารกับประชาชน
อืม ครับ
โดยที่เราไม่มีคำสั่งไม่มีระเบียบหรือว่าไม่ได้ออกกฎมาว่าจะต้องให้ทหารออกมาปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้มีภารกิจ
อืม อืม
แต่ว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคประชาชน
ครับ
ซึ่ง โดยทางผ่านทาง Facebook
อื ม
แล้วก็ทหารที่มาร่วมด้วยเนี่ยซึ่งในนี้มีทหารหลายคนมาด้วยจิตสำนึกทั้งนั้นค่ะก็มารวมตัวกันโดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่
อืม ครับ
Facebook แล้วเราก็สามารถประสานมาจนกระทั่งเราสามารถมาต่อยอดกับทางโรงครัวตรงข้ามวัดสร้อยทองได้ค่ะ
อืม ครับ
ก็วันนี้โรงครัวเขาจะจบภารกิจ
อืม
เราก็เลยมาช่วยในการที่จะ เอาของถุงยังชีพ ไปมอบให้กับ
อืม
ประชาชนที่ได้รับการช่วยเหลือน้อยมากค่ะแต่ว่าภารกิจของเรายังไม่จบใช่ไหมคะเราก็ยังดำรงที่จะรวมตัวกันในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปจนกว่า
อืม ครับ
วิกฤตนี้จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ
จุดที่เขาบอกว่าทหารนี่เหมือนคนอยู่ในกรมกองประชาชนเหมือนคนที่อยู่นอกกรมกองแต่วันนี้เนี่ยสามารถเชื่อมกัน ได้อย่างสนิทไหมครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วอุดมการณ์ทหารที่ทุกคนมีก็คือว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็จะมาจับมือกับประชาชนผู้ซึ่งมีอุดมการณ์เดียวกันคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องมีคำสั่งไม่มีภารกิจที่มอบหมายมาเราก็จะสามารถรวมตัวกันได้ด้วยอุดมการณ์แล้วก็จิตสำนึกที่ร่วมกันค่ะก็ออกมาในลักษณะอย่างวันนี้ถ้าเห็นว่าทุกคนพร้อมใจกันมาเพื่อที่จะทุ่มเทในเรื่องนี้จริงๆค่ะ
อืม ครับเป็นจิตอาสาโดยแท้
เป็นจิตอาสาโดยแท้ค่ะ
ครับผมวันนี้ช่อง 13 สยามไทยจะนำภารกิจของพวกท่านไปนำเสนอให้กับประชาชนอีกหลายล้านคนที่ชมรายการอยู่นะครับขอบพระคุณมากในความเสียสละนะครับขอบพระคุณทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับดูภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือความร่วมมือร่วมใจของอาสาสมัครนะครับที่ได้ขน อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่จะไปแจกผู้ประสบภัยขึ้นรถ ของทหาร3คันเรียบร้อยแล้วและวันนี้กำลังรอที่จะ เดินทางไปพร้อมกับ รถของทหารเพื่อที่จะแจกจ่ายอุปกรณ์เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ <laughs> นะครับนี่คือจิตอาสาล้วนๆนะครับคนที่มาทั้งหมดนี้เป็นพี่น้องประชาชนซึ่ง ตัดสินใจแล้วว่าในสถานการณ์วิกฤตไม่มีใครจะช่วยเหลือ คนไทยได้ดีกว่าคนไทยด้วยกัน ตรงนี้เป็นจุดที่ ตรงนี้เป็นจุดที่ กำลังจะขนอุปกรณ์เครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้ง ขึ้นไปยังรถ บรรทุกของ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับเพื่อจะนำ ข้าวของจำเป็นเหล่านี้ไปส่ง ยัง ผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยนี่ครับ คนรุ่นใหม่อาสาสมัคร ที่มีจิตอาสา มาจากหลายทิศหลายทางนะครับทุกคนรู้จักกันรวมตัวกันผ่านการติดต่อผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่าน เครือข่าย Facebook นะครับ เพื่อมารวมกันที่จะทำกิจกรรมที่ ให้คนไทยที่ประสบปัญหาได้รับประโยชน์สูงสุดในความรู้สึกที่มาทำกิจกรรมอาสาวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจที่คนไทยมาช่วยกัน
ครับแล้วน้องมาจากที่ไหน
ไป ที่ปทุมค่ะ
อ๋อจะไปที่ภูมิแล้วบ้านอยู่ที่ไหนถึงมา
บ้านอยู่บางพลัด
อ๋อบ้านอยู่บางพลัดแล้วบ้านถูกน้ำท่วมไหม
โดนค่ะ
โดนแต่ว่าก็เราก็ยังมีจิตอาสาที่จะมาช่วยนะครับแล้วตอนนี้น้ำแห้งหรือยัง
ค่ะ ก็เริ่มแห้งมากแล้วค่ะแห้งแล้ว
ครับผมครับนี่แหละครับคือจิตอาสาน้องๆที่ได้มาช่วยเหลือเพื่อที่จะ ช่วยผู้ที่ประสบภัยมากกว่าครับ
น้องร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลก
ท่านผู้ชมครับเราได้มาถึงพื้นที่สุดที่รถขนาดเล็กจะสามารถวิ่งผ่านไปได้ขณะนี้รถของ เจ้าหน้าที่ทหารกำลังจะเข้าไปเพื่อที่จะนำ เครื่องอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนที่อยู่ด้านในนะครับ
ทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ
ท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่ปากทางที่จะเข้าไปที่พื้นที่อบต.บางขะแยงนะครับวันนี้จะก็ได้สนทนากับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล บางขะแยงคุณนกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พื้นที่ของอบต.บางขะแยงถูกน้ำท่วมมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ2 เดือนค่ะ
2 เดือน
ค่ะ
แล้วใช้ชีวิตกันอยู่อย่างไรบ้าง
ก็ช่วยเหลือชาวบ้านก็จะช่วยเหลือตัวเองกันก่อนก็คือ ก็ก่อนหน้านี้มีการประกาศว่ามันจะมีน้ำท่วมเขาก็มีการเอามีอาหารไว้กักตุนบ้างระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็
ครับ ครับ
ก็คอยชาวบ้านก็ช่วยเหลือตัวเองกันมาตลอด
เงิน 5,000 เนี่ยรัฐบาลนำมาให้หรือยัง
ตอนนี้เพิ่งเริ่มลงทะเบียนค่ะ
เพิ่งเริ่มลงทะเบียน
ค่ะ
ให้คิดว่าเพียงพอไหม 5,000 บาท
ถ้าถามว่าเพียงพอไหมไม่เพียงพอค่ะ
แล้วบ้านเสียหายที่รัฐบาลจะต้องเอาเงินมาให้ซ่อมเนี่ยหลังคาเรือนละ 30,000 เนี่ยพอจะซ่อมไหวไหมครับ 30,000 บาทเนี่ย
ไม่คงจะไม่พอค่ะ
ในการลงทะเบียนเนี่ยเราได้แจ้งความเสียหายจริงไหมหรือบอกลงทะเบียนเฉพาะว่าพื้นที่ของคุณพี่นกเนี่ยนะว่าเสียหายหลังนี้หลังนี้หลังนี้
ค่ะ
ได้บอกความเสียหายจริงๆไหมว่ารัฐบาลจะต้องชดใช้ยังไงบ้าง
เบื้องต้นเนี่ยเขายังไม่ได้ถามถึงความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเห็นบอกว่าครั้งแรกเลยจะก็คือเป็นการเยียวยา 5,000 บาทแรกหลังจากนั้นเนี่ยน้ำลดแล้วเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเรื่องของความเสียหาย
ครับ นี่ท่านอบต.คือต้องบอกทางรัฐบาลไปว่าเขาไม่ใช่เรียกเขาว่าเยียวยาเรียกว่าเงินทำขวัญ
อืม อืม
รัฐบาลเอาเงินทำขวัญมาให้ก้อนแรก 5,000 ใช่ไหมครับคือค่าตกใจ
ค่ะ ค่ะ
พอน้ำมาท่วมแล้วตกใจ
ตกใจหลายเดือนเลยค่ะ
ตกใจหลายเดือน
ค่ะ
ความเสียหายในพื้นที่ของอบต.นกเนี่ยมีกี่หลังคาเรือนครับ
เอ่อ 1,500 หลังคาเรือนค่ะ
1,500 หลังคาเรือน
ค่ะที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ประชากรแฝงอ่ะ
แฝงอีกประมาณ300ครอบครัวค่ะ
300เป็นทั้งหมด 1,800 หลังคาเรือนหรือ 1,800 ครอบครัว
ค่ะ ค่ะ ครอบครัวค่ะ
รายได้ล่ะครับตอนนี้
รายได้หลักเหรอคะ
ครับ
รายได้หลักส่วนใหญ่ประชากรที่นี่เนี่ยทำงานโรงงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออาชีพหลักก็คือเป็นพนักงานของบริษัท
ที่นี้ อืม
ซึ่งกินเงินเดือนตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วค่ะ
แล้วภาคเกษตร
ค่อนข้างน้อย
ค่อนข้างน้อยแถวนี้ทำงานโรงงานที่ไหนครับ
ค่ะ แถวนี้จะมีโรงงานโค้กเป๊ปซี่โรงงานโรงกระดาษแอลเล็ก
เออ ครับ อ๋อ
มีทั้งหมด23โรงงานที่อยู่ในเขตพื้นที่บางขะแยงอะค่ะ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมเขานะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
แต่ว่าก็ได้รับความเสียหายเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวนี้เปิดกิจการได้ไหม
ไม่เปิดไม่ได้ ก็จะมีโรงงานหนึ่งซึ่งตอนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองอย่างเช่นโรงงานโรงกระดาษ
อืม
เสียหายเยอะแต่ว่าเขาก็ยังคงที่จะรักษาเรื่องของการผลิตไว้
แล้วทางเจ้าของโรงงานเนี่ยได้แจ้งมาที่ทางอบตไหมว่าคนที่ ถูกออกชั่วคราวเนี่ยเขาจ่ายเงินเดือนกันยังไง
อ๋อเขาไม่โรงงานที่ในตรงนี้เนี่ยยังไม่มีนโยบายให้ออก
ยังไม่ออก
มีแต่มีให้พักให้หยุดทำงานจ่าย 50% ค่ะ
ให้หยุดทำงานจ่าย 50% ตามกฎหมายแรงงานมาตรา
ค่ะ
75
ค่ะ
ครับให้จ่าย 50% แต่โอกาสที่จะได้กลับเข้าไปทำงานเองเนี่ยคิดว่า จะลด เมื่อไหร่น้ำเนี่ยน้องน้ำจะลดเมื่อไหร่
น้องน้ำเนี่ยเหรอคะ
อืม
น้ำลดคงยังเข้าไปทำงานไม่ได้ถ้าสมมุติว่าโรงงานที่มันมีเครื่องจักร
อืม
หนักอย่างเช่นเป๊ปซี่อย่างเงี้ยค่ะโรงงานเป๊ปซี่ซึ่งเป็นโรงงานใหญ่
ครับ
เป็นโรงงานที่ได้รับความเสียหายสูง
อ่า
เนี่ยค่ะ
ตอนนี้กระแสทุกคนก็ยังไม่ค่อยให้ความสนใจกับน้ำท่วมแล้วก็ไปว่าอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
มีประเด็นทางการเมืองอื่นๆแล้วอย่างนี้น้องๆที่มีจิตอาสาเขาเอาของมาแจก
ค่ะ
แล้วก็ต้อง ให้ทหารซึ่งก็ยังรับผิดชอบภารกิจนี้เนี่ยอยากจะให้อบตนกเนี่ยได้พูดอะไรเพื่อจะ
ค่ะ
ดู ถึงการมาช่วยเหลือของจิตอาสาและพวก ทหารหารเนี่ย
ค่ะก็คงต้องอย่างอื่นก็ต้องขอบคุณค่ะสำหรับหน่วยงานอย่างเช่น
ครับ
น่าจะเป็นทีมงานของวัดสร้อยทอง
ครับ
แล้วก็ เจ้าหน้าที่จิตอาสา
ครับ
รวมทั้งพี่ทหารทุกท่านที่เข้ามาช่วยเยียวยาหรือช่วยดูแล
ครับ ครับ ครับ
ถึงแม้มันอาจจะไม่มากนักแต่ว่ามันก็เป็นการเติมกำลังใจให้กันคือมันก็เหมือนกับคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ
อืม ครับ
อย่างละเล็กอย่างละน้อยมีน้ำใจให้กันว่าสังคมจะอยู่ได้
ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านอบตนกนะครับอย่าลืมฝากรัฐบาลนะครับเงิน
ค่ะ
5,000 กับเงิน 30,000 ไม่ใช่เยียวยาต้องยืนยันมันคือเงินทำขวัญถ้าตกใจเพราะตกใจนาน
ค่ะ ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ ครับครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เราได้มาถึงจุดกระจายของอุปโภคบริโภคซึ่งทางจิตอาสาและพี่ๆทหารจะขนของลงมาจากรถของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับหลังจากขนของลงมาจากรถแล้วก็จะเอาไปใส่เรือหลังจากใส่เรือแล้วเรือก็จะกระจายไปตามพื้นที่ที่เราได้นัดหมายกับผู้ที่ประสบภัยนะครับตรงนี้คือจุดที่จะเป็นจุดกระจาย ของนะครับจุดที่จะกระจาย เครื่องอุปโภคบริโภคอาหารมาม่าปลากระป๋อง นะครับ นั่นคือจิตอาสาทั้งหมดที่มานะครับพี่ๆทหารก็กำลัง ง่วนอยู่กับการขนของลงอย่างรถคันแรกนะครับคันที่2คันที่3นะครับก็มีการที่จะเตรียม ข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกมัด แล้วก็ นำลงไปที่เรือเหมือนอย่างนี้นะครับพอนำลงไปที่เรือแล้วน้องๆจิตอาสาก็จะลากและจูงเรือเข้าไปยังหมู่บ้านอย่างบ้านพูนศรีอย่างนี้นะครับจะมี600หลังคาเรือน ที่จะต้องรอรับของที่ทางเจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนจิตอาสาได้นำมาเพื่อจะช่วยเหลือ เยียวยาแก้ไขปัญหาพี่น้องผู้ประสบภัยในเบื้องต้นครับ เราตามไปดูกันครับว่า น้องๆที่มาในวันนี้ก็ถือว่า ทุกท่านมาด้วย จิตใจที่ เสียสละนะครับ
ขอเพียงมีใคร ปลอบใจสักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
ท่านผู้ชมครับ ภารกิจของช่อง 13 สยามไทยซึ่งได้ติดตามคณะ ของ ท่านพันเอก ทัชพลเปี่ยมวุฒิ รองผู้บังคับการกรมทหารม้า ที่ 5 กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ซึ่งได้นำของ อุปโภคบริโภคและก็ประชาชนที่มีจิตอาสา จากชุมชน โรงครัวหน้าวัดสร้อยทองพร้อมด้วยช่อง 13 สยามไทยได้มาตั้งจุด แจกเครื่องอุปโภคบริโภคบริเวณหน้าหมู่บ้านคูณศรีของอบต.บางขะแยงตอนนี้ข้าวของทุกอย่างก็ได้แจกไปตามเรือนะครับบางส่วนเข้าไปในหมู่บ้านคูณศรีบางส่วนเข้าไปในพื้นที่ด้านในของอบต.บางขะแยง ภารกิจนี้จะยังไม่จบสิ้นจนกว่า ภาวะความเดือดร้อนจากน้ำท่วมของพี่น้องประชาชนจะหมดไปเรายังทำหน้าที่ช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นต่อไปช่อง 13 สยามไทยจึงขอ ให้ผู้ที่มีจิตอาสาจิตสาธารณะทุกท่าน ยังต้องห่วงใยยังต้องดูแลและยังต้องเสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนที่ประสบกับภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งนี้ เราจะดำเนินการทำงานด้วยกันต่อไปจนกว่าปัญหาจะแก้ไขได้ครับ
ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
เดี๋ยวถามก่อน
เพราะว่ามันถ้าไปวันนี้มันไม่มีคนผู้ใหญ่ไม่มารับ
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับ นี่คือการขน ถุงยางชีพนะครับที่พี่น้องจิตอาสาได้ บริจาคมาจากวัดสร้อยทองเพื่อมาให้พี่น้องหมู่หนึ่งตำบลบางขะแยง ประมาณ100ชุดใช่ไหมครับ130ชุด โดยใช้พาหนะ ของเจ้าหน้าที่ทหารจาก กรม ทหารม้าที่5กองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์นะครับตามที่เราได้ติดตามภารกิจของ คณะพี่น้องประชาชนจิตอาสาและก็คณะทหารจากกรมทหารม้าที่5นะครับ จากนี้เราก็จะ เคลื่อนไปอีกจุดหนึ่ง ห้ามดื่มนะพี่ห้ามดื่มนะ
นั่งเรือไปใครจะไปลงพื้นที่ไปลงเรือ ไปไหมนั่งไปลงเรือ เราสองคนมานั่งไปเปล่าไปลงพื้นที่
หอบข้าวไปเลย
ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุก โชนความหวัง
เดี๋ยวจะทำให้หมอจะหนุนตา
เงยหน้าขึ้นหน่อยเงยหน้าขึ้นหน่อย
ใครน้อง ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครน้อง ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครน้อง ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก